สวัสดีครับจวดจัดฟาดบึมกับบาวีคนยโสนะครับ อยู่กับช่อง บ้านนาฟิล์มนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งสปปลาวนะครับกำลังจะเข้าไปลงของนะครับพาวันทิพย์ จะเข้าไปลงของมาตั้งแต่มื้อวานนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝั่งสปปเพิ่นติดเวลานะ อันนี้ก็มาจอดรถเอา บัตรนะครับ เดี๋ยวจะไปแตะ ขึ้นตาสั่งนะครับ ฟังในโรงงานนะครับเนาะ ก็ได้มาจอดอยู่ลานจอดนะครับ ก็จะมีรถ เวียดนามเนี่ยนะครับ รถไทยเนี่ยแล้วก็เป็นรถของสปปลาวเองนะครับ ไปสะหวันนะเขตนะครับเนาะ แต่ว่าพวกหัวยาวๆนี่ครับ จะเป็นรถของเวียดนาม เดี๋ยวพามาชมครับผม ตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่อง สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ โอ้ ตัวนั้นสามร้อยแปดสิบห้านะครับ หัวแดง หัวแดงนี่สิเป็นเครื่องสามร้อยแปดสิบห้า ตัวพวกนี้น่าจะเป็นสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่งานนะครับ รถไทย อันนี้เป็นรถผมนะครับ แล้วก็อีกสองคันข้างหน้านะครับ ตอนนี้เฮามาอยู่ที่เซโปนนะครับ ผู้ใดที่ขามมาสปปช่วงนี้นะครับกะ ติดเวลาแล้วนะครับ จะมีช่วง เช้าเที่ยงแลงนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถ
ถ่ายเสร็จตัดเสร็จแล้วส่งมาด้วยนะ
เวียดนามเหมือนกัน รับทราบรับทราบ อันนี้เป็นเครื่องหัวขาวนี่เครื่องสี่ร้อยสี่สิบ อย่างแรง เอาไปบืนเขาแถวบ้านเฮาบางนี้เนาะครับพี่น้อง แถว ไปขึ้นเขาปักกันว่าสันกับแถวหม้อ กลางดงนะครับมวงเล็ก สระบุรีนะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม กดถูกใจในการทำคลิปไป อีสานบ้านนาฟิล์มนะครับบาวีคนยโสจัดทำ ขอบคุณครับ